นะอย่ามีหลุดได้เมื่อยขานะ เพราะว่าสิบบาทนั้นท่านใช้นะครับคุ้มค่าแน่นอนนะ กับการแสดงสี่ชั่วโมงเต็มๆนะ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแกล้งฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่เมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงปานให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ ใจคงขาดริ้วหากเธอโดนซิ้วมาบินดูดีโฉบไป แรกๆของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนแหละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แลกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงต่อสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้
ขอเสียงปรบมือดังๆให้สำหรับน้องๆกันหน่อยนึงกันแล้วกันขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือคนไหนปรบมือขอให้รวยให้รวยคนไหนไม่ปรบมือพรุ่งนี้ฉี่ไม่ออกแล้วกันนะฮะขอบคุณกันจริงๆนะครับถามว่าทำไมผมต้องเดินเช็คนะเพราะว่าไม้กระดานมันถูกแดดมันร้อนจัดนะครับแล้วก็ทำไมไม่ปิดไอโคฮะ
เออ
ครับ ซึ่งมันร้อนจัดพอร้อนจัดแล้วก็มันเดมันกระเด้งบ้างนะฮะก็อันตรายนะครับก็ขอบคุณกันจริงๆครับก็ ในช่วงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางรู้สึกหิวอย่าลืมนะ
สวัสดีค่ะน้องตาตังมาแล้วค่ะ
นี่ผมจะ ด้านนี้นะครับก็ห้าไม้ก็สี่สิบบาทถ้าไม้ละสิบบาทนะครับถ้าเป็นไงเสียถ้าท่านสนใจแต่ถ้าด้านนี้นะครับก็ไม้ละห้าบาท ไม้ห้าบาทนี่สามารถที่จะซื้อได้ห้าไม้ยี่สิบ ถ้าห้าไม้ยี่สิบนี่ซื้อไม่ถนัดใจนะครับอาจจะซื้อสักสี่สิบบาทก็ เป็นสิบสองไม้นะครับอาจจะปิ้งแล้วอาจจะเน่าก็ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าด้าน อะไรผมประกาศขายอยู่แล้วขึ้นมาทำไม
มาร้องเพลง
ไม่ใช่ ก็อาจารย์กำลังจะประกาศขายลูกชิ้นอยู่ทำไมเราเป็นลูกชิ้นเหรอ
ไม่ใช่
เป็นอะไรคะ
ร้องเพลง
คนร้องเพลงชื่ออะไรคะ
น้องตาตัน
ฮะ
น้องตาตัน
เออน้องสตังค์น้องเงินใช่ไหม
ไม่ใช่
เงินกับสตังค์เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
มันไม่เหมือนกันตรงไหน
ไม่เหมือน
เงินกับสตังค์เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันตรงไหน ฮะ
ไม่รู้
ลูกถามว่าคนที่นี่มาทั้งหมดเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อะไรมึงหัวเราะผู้หญิงกับผู้ชายที่มานั่งที่เนี่ย
ไม่รู้
และมองดูที่ผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงมีไหม
มี
ผู้ชายมีไหม
ไม่รู้
หันดูสิ ผู้ชายมีไหม
มี
ตุ๊ดมีไหม
ไม่มี
ไอ้นั่นมันมีไงไงอ่ะ ตุ๊ดมีไหม
ไม่มี
จริงเหรอคะ รู้จักไหมตุ๊ดน่ะ ฮะ รู้จักไหมลูก รู้จักไหม
รู้จักแต่ว่าไม่เคยเห็นหน้า
อะไรวะ มันรู้จักไม่เคยเห็นกับ ไม่เคยเห็นรู้จักเอ๊ะ
ไม่เคยเห็นหน้า
อ๋อไม่เคยเห็นหน้าแต่ไม่รู้จัก จะไม่เห็นหน้ามันรู้จักได้ไงตบเช็คกันแหละเด็กนี่เดี๋ยว ถามจริงๆไหนใครใครเป็นคนถามเขาว่าไหนใครเป็นคนไทยยกมือขึ้น
จะไปกันดิ
พูดดิ ไหนใครเป็นคนไทยยกมือขึ้น พูดดิ ถามเขาดิ อะไรภาษาพูดมึง ถามเขาดิ เฮ้ย มึงใส่เพลงผิดหรือเปล่าเนี่ย ไหนใครเป็นคนไทย
ไม่รู้
เอา เป็นเรื่องแล้วล่ะ รู้ไหมคนตรงตรงนี้มีคนสวยไหมลูก
ไม่รู้
เอา แต่ก็ตอบไม่รู้ไม่รู้ร้องเพลงอย่าทำลิ้นอย่างนั้นเนี่ยทุเรศอย่างไรร้องเพลงอะไรคะ
จีบได้แฟนตายแล้วกับขอใจให้เบอร์
จีบได้
ตายแล้ว
ขอใจได้เบอร์แล้วมันตายแล้วมึงไปขอใจอะไรกับมันอีกอะ ฮะ
จีบได้จบแล้วก็ขอใจให้เบอร์โทร
เออแล้วมันตายแล้วมันเป็นขอใจแลกกับอะไรกับมันอีกอะ ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเอา ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องสตังค่ะ เต้นแรงๆด้วยลูก
ดูแล้วกันเราก็ยังไม่เชื่อเอาก็ยังน่าเวหาทางกลับไม่ได้ กับที่ทำเจ็บพอพักที่หัวใจให้เรียกมาจับจอง คำนี้ใคร
เดี๋ยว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  ขึ้นมาทำอะไร ขึ้นมาทำอะไร
มาร้องเพลง
เอาใหม่เออช่วยช่วยมิกเสียงให้เหมือนเมื่อคืนด้วยฮะในร้องเพลงอ่ะไปกันต่อครับ ถ้าถ้าคอร์สมีปัญหาออกไป
หัวรักกันคงอยู่ยังไม่ถึงอาก็ยังน่าวันหาทางกลับไม่ได้ ตอนที่ฉันเจอเจอวันหัวใจให้เรียกว่าจับจอง ว่า นั้นนักตัวตั้งแล้วได้ ตรงที่ฉัน ติดโฟกัส หัวใจให้เรียกว่าจับจอง จะท่องกัน กับจะจีบนั้นแต่ไม่มี เธอไม่มีเงินทำถึงไม่ได้ขอไม่ต้องมาลงลงลงกาขอ ว่าจะตาย จีบได้แต่เขาตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องมาสนใจ จีบได้แต่ไม่มีแล้วไม่ต้องมาแค่แน่ จีบจะสักสบาย อาก็ยังน่าพบหาทางกลับไม่ได้ ตอนที่ฉัน ติดเบอร์บัส หัวใจให้เรียกว่าใจจอง รักครั้งนี้ใครที่จะโทษกัน รักจะจีบคนนั้นแต่ยังไม่มีช่อง ช่องคนที่จะจำ ถึงไม่ได้ขอไม่ต้องมาลงลงลงกับปากขอ ว่าจะตายจีบได้แต่ตายแล้ว ตายแล้วอย่ามาสนใจ จีบได้แต่ไม่มีแล้วมันไม่แค่แล้ว จะทำสบาย เป็นแล้วเป็นสบายแล้วไม่ต้องมาสนใจ จีบได้แต่ไม่มีแล้วไม่ต้องมาแค่แล้วจีบจะสบาย การคนนี้ใครคิดจะโทษกัน กันจะจีบคนนั้นแต่ยังไม่มี ชอบเลยที่ฉันไม่ต้องท้อไม่ต้องมาว่ากูจะกลับเธอ ไว้ที่ไหน ที่ได้ฉันตายแล้วก็เป็นก็ แค่อย่ามาสนใจ ที่ได้ฉันไม่มีแค่ไม่ต้องมาแค่แค่ที่ตัวฉันสบาย ฉันตายแล้วเป็นตายแล้ว อย่ามาสนใจ ที่ได้ฉันไม่มีแพ้ไม่ต้องมาแค่แค่ที่ตัวฉันสบาย
ขอบคุณมากสำหรับเสียงปรบมือให้สำหรับลูกหลานของท่านกันนะครับไม่รู้เป็นอะไรวันนี้ร้องเพลงก็ผิดผิดไหมลูก ร้องเพลงผิดไหมลูกวันนี้ ไม่ผิดหรอ
แต่ว่ามันมีอีกเพลงหนึ่งขอใจให้เบอร์โทร
ไม่ใช่ เขาถามว่าเมื่อกี้ร้องเพลงผิดหรือเปล่า
ไม่ผิด
มันร้องของมันไม่ผิดแต่ผู้ฟังผิดใช่ไหม ฮะเออดีมากเลยลูกอ่ะขอใจได้เบอร์โทรร้องให้ดีนะลูกนะเต้นให้มันเลยนะเพลงช้าเพลงเร็วคะ
คนละครั้ง
โอเค ขอเสียงปรบมือดังๆให้สำหรับน้องสตางค์เด็กอายุนานสามขวบกว่าเท่านั้นเองครับ
ว่าเดียวแค่ดูกูทำรู้เธอน่ะโดนหัวใจ อย่าบอกนะว่าเธอน่ารักแค่ไหน ใส่ก็พัดทำไม่ดีไม่งาม เอาเลยแค่บอก ทำให้แบบไม่ดูจะหนึ่ง สูงหาเอออย่าบอกนะทำไม่ดีตัวหา เคยชอบ ได้ยินเสียงเขาฟังแต่แต่แต่ก็ให้ละ แต่ว่าเธอนี้ก็ได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการนักป่า หัวใจ คนเพียงข้าว่า ไอ้ สาว แต่ใจมันยังแค่ เห็นหน้า เธอแน่เกิน ตาผิว แต่ฉันไม่ดี เอาใจใจไม่ก่อนเด็ก เราโตแต่กัน แต่ฉันยังไม่ลง แต่ ได้ยินเสียงใจบอกบอก กำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนบ้างไหมว่าเอากลับไปใจเก็บรักษา อยากให้ออกมาแม้วันนี้แค่แรก เห็นหน้า โอ้ย
เอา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  เออ จะ เออ เออ เออยกไม่ค่อยขึ้นรองเท้าใหญ่กว่า
เดินลงสู่จะได้ยินเสียงรอสายแบบแต่เดินก็ให้ลง แต่เมื่อนี้ยัง เสียงใจบอกบอก
เออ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 
กำลังเข้าสู่บริการ
เด้งแรงๆเอาเด้งแรงลูกเด้งแรงๆเอาเด้งแรงๆ
หัวใจ ยังเข้าไป ไป เก็บรักษา
เออ
ย้อนไปลงเจ้าแม่มันนี้แค่แรกเห็นมา ฟังไว้เจอ รัก แต่เบอร์โทร
เริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว
เดินโทร แต่ก็ให้ แต่เพื่อนี้มีเสียงใจบอกบอก มันกำลังเข้าสู่ ไป หัวใจ ลงทะเบียนบ้าง ไป เดินลงเจ้าแล้ววันนี้แก เห็นหน้า ตาไม่จบ รักหัวใจ แม่เบอร์โทร
เออ เอาเต็มที่เลยลูกอ่ะเออ เออผมขอทำความเข้าใจในเรื่องเครื่องเสียงนิดหนึ่ง ตั้งใจหน่อย น้องสิ เสียความรู้สึกไหม นะครับขอโทษด้วยนะขอเสียงปรบมือดังๆครับ ถูกใจไหมฮะ เด็กคนนี้เขาเต้นเขาร้อง มันเหนื่อยฮะผมทราบดีผมเลยไม่ไม่ล้อแกไงถึงได้ให้แกร้องให้เต็มที่เหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อย
เอา หน้าแตกแล้วกู โอ้ยอ่ะวันนี้มีกี่เพลงครับ
สอน
จบแล้วยัง
จบแล้ว
จบเพลงแล้วก็ลงไปดิ ไปดิ หวัดดีหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
วันหน้ามาใหม่นะ อ๋อ
ค่ะ
ไปไหน ไปไหน เอา อืม ฮัลโหล bye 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 ลูก bye bye ก่อน bye bye ลูก bye bye ไม่ได้เดี๋ยวตกบันได ก็เป็นสนุกสนุกแต่ของแต่ละคืนนะครับต้องบอกพักผ่อนสมองแกบ้างเดี๋ยวแกจะบ้าเสียนะครับ <laughs> ก็เป็นเด็กที่น่ารักนะแล้วท่านมีลูกหลานของท่านบางคนก็พูดกับผมว่าอุ้ยลูกฉันเก่งอย่างงู้เก่งอย่างนี้หลายคนนะ ผมบอกผมกล้ารับประกันเลยก็เก่งอยู่ที่บ้านล่ะ <laughs> นะครับลงมาอย่างนี้ดูและเด็กคนนี้เต้นจนถึงเที่ยงคืนนะครับและการเรียนของเขาปกติครับคนเราหัดอะไรหัดได้ผมพูดตรงๆหัดลิงขึ้นมะพร้าวหัดได้หัดคนทำไมหัดไม่ได้ ลิงยังรู้หน้าที่ของมันนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งอะไรก็ตามที่เราต้องการให้ลูกหลานท่านอยู่ในอนาคตที่แจ่มใสก็สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้นะครับครับช่วงนี้ก็ไปฟังสำหรับศิลปินนักร้องน้องใหม่ในทีมงานนะครับวันเมื่อคืนก็ร้องมาแล้วแต่วันนี้นำผลงานเพลงใหม่มาให้ท่านได้ รับฟังกันเก้าอี้ตัวละสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเสื้อกบสนะครับอยู่ที่ข้างโบสถ์ตรงนี้นะลูกชิ้นอะไรต่างๆของนะครับไม้สิบบาทห้าไม้สี่สิบครับและถ้าไม้ห้าบาทห้าไม้ยี่สิบครับซื้อกันได้เลยนะครับด้านข้างเวทีอย่างนี้กันนะครับรับประทานอะไรก็ตามนะครับสะดวกสบายครับด้านนี้ไปกันต่อกับผลงานเพลงนี้กันนะครับ
คงเป็นเวรกรรมที่ฉันเคยทำชาติที่ผ่านมา รักใครเลยได้น้ำตา ตอบแทนมาอีกครั้งจนได้ ล่าสุดที่เจอไม่รู้ว่าเธอมีเจ้าของใจ มาเห็นความจริงเมื่อสายได้แต่ร้องไห้ปลอบใจกับนั้น อยากให้เธอรู้ที่ฉันเป็นอยู่มันเจ็บหนักหนา มาทำงานผู้คนคุ้นหน้า ส่งสายตา มาตบทุกครั้ง กลายเป็นคนแล้วตามเธอลงแล้วโดยไม่ระวัง จะบอกว่ารักอีกครั้งอยากให้เธอฟังเสียงใจ พูดออกมา โดนข้อหาแย่งแฟนชาวบ้านมันทรมานเกินทน ไม่มีใครฟังเหตุผลจึงต้องโดนคำพิพากษา รับบทเป็นคนหน้าด้านรักโทษทันอยู่กับน้ำตา อยากตายข้ามไปชาติหน้าขอเมตตาให้รักสมหวัง แล้วควรเลิกกันเธอควรปล่อยฉันออกจากอ้อมแขนพอกันทีกับคำว่าแฟนและกอดเขาแทนเหมาะสมทุกอย่าง สิ่งที่เสียไป ถือว่าหัวใจฉันเดินหลงทางกลับไปกินน้ำตาอีกครั้งดีกว่าทนฟังคำด่าว่า โดนข้อหาแย่งแฟนชาวบ้าน มันทรมานเกินทน ไม่มีใครฟังเหตุผลจึงต้องโดนคำพิพากษา รับบทเป็นคนหน้าด้านรักโทษทันอยู่กับน้ำตา อยากตายข้ามไปชาติหน้าและโลกเมตตาให้รักสมหวัง แล้วควรเลิกกันเธอควรปล่อยฉันออกจากอ้อมแขนพอกันทีกับคำว่าแฟนและกอดเขาแทนเหมาะสมทุกอย่าง สิ่งที่เสียไป ถือว่าหัวใจฉันเดินหลงทางกลับไปกินน้ำตาอีกครั้งดีกว่าทนฟังคำด่าว่า เล กลับไปกินน้ำตาอีกครั้ง กว่าคนฟัง คำว่าคนเลว ขอบคุณค่ะ ฟังเพลงต่อไปได้เลยค่ะ